กับว่าซอโอเรโอโนพี่น้องเอ้ยยะเอิงเอ้ยยะเอิงเอ้ยยะเอิงเอ้ยเด้อลุงเด้อโอ้หมอแค้นสวน เพิ่นมาเพิ่นบ่ได้พ่อโดน เอาอนุรักษ์เสียงล่ำเสียงแค่สะก่อนเนาะผู้มักเตยมักมวนใจเย็นคอยเป็นคอยไปเนาะแม่เนาะ โอละนอ เอาเราว่าสาธุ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 กาขอบูชาคุณพระรัตนตรัย พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงสิ่งสถิตอยู่บนแผ่นโลกา สุนันตุพ้นตุสักโกเยเทวาขอทวยเทพพยดามาปกปักรักษา คุณสิบหกแผ่นฟ้าคุณสิบห้าแผ่นดินคุณพระอินทร์พระพรหมยมนานาที คุณพระแม่ธรณีท้าวบุญสูงองค์มารีพระจตุทั้งสี่พระจตาราธา พระวิรุณระหะพระวิรูปักขะพระกุเวรุราชขออำนาจเดชา สาธุเด้อคุณมิดอนมันดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทาน จงมาปกจงมาบังจงมากัง มาเหลี่ยม มาเทียม ไว้ โอ ละนอ นวลนวล เออ สาธุสาจังวาสาธุน้อมถวายบาทหน้าโถ องค์พุทโธธัมโมและพระสังโฆพระผู้กายอมือนำถวายถึงคุณทานกับนันดือกับคุณภาษีอ่านผู้สิมาภาคหน้าพระนางนองนุกคุณอรหันแมนทุกรุ่น ทุกรุณาน้อมกับวันทาขอขมาจนหมดทั่วดินแดนดาวอรหันตาเจ้าทั้งหลายเป็ดหมื่นลำนั้นเดือลำในคืนมือในยาคาอากางวางก่อนพอนั้นเดือขอให้มาซอยทอนซอยทอนบทบาทกันลำขอให้น้ำแนวคิดแตกชั้นยันกาสาธุเด้อเทวบุตรทั้งห้าเทวดาทั้งสี่คุณพระแม่ธรณีพระฤาษีอยู่ทำให้นำคำซอยสู้พอนั้นเด้อขอให้ผู้โอคาโรพัวคาโรโรคทางวิชาการทั้งมวลปัญญาเก่งก่อนฮอนบั่นอรหันตาท่านให้เล่งยันสอดส่องให้นันเด้อให้สมองผู้ข้าดีล้นลื่นคนขอให้ดีตลอดพลแก่งหุ่งราตรีคุณภาษีรัตนังซอยบังปกป้องคาสิลองมนกาคาถาสื่อใสยานันเด้ออย่าให้ท้องถึงได้ให้ไก่ข้างหมื่นไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สากลละโลกนี้โลกนี้ให้มาซอยสุขสักให้ประจักษ์ในตาประจักษ์ในตาระวางลำขึ้นนี้คุณความดีทำไว้แต่ข้าวหลังต่างก่อนพอนั้นเด้อให้มาโฮมสะทัดสมองขาหาลำสุดท้ายนี่นางขอกราบทุกกรรมประคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทรงสาธิตอยู่แดนสวงปรนำสามชั้นกับนั่นเด้อกาประพุบในบ้านในบ้านเจ้าของงานลำขาทั้งคุณตายาบ้านลานว่าก็ลำก่อนลำลานว่าก็ลำ เอาใส่เสียงแค่จังน้อยสะกดน้ำพอน้อม มานั่งกอดเขาคนตีนี่ท้อกสอแต่อีพอคอย เอาขึ้นว่ายกแรกแหกมานคอยเป็นคอยไปสะก่อนเนาะแม่เนาะคอยไข่กันเสือคอยตายกันเนาะไปหาหมอปัวกันไว้ก่อนเปรียบสลุดกับสำเจียหนึ่งท่านได้ดีปันใดท่านได้เขากันดีปันใดมาซกเอาแต่ละแม่เอาบ่ เทิกเวทีน้ำแตกยางตายออกเรามาแล้วไฟยิ่งกระไร ว่าแค้นสวนกับพองกันป้าตัดผมส่งไม้ส่งสกินเฮดว่าสัน เพิ่นไปบวชมาไหมแม่มาจากฟังเล่าวพุ่นนะโมทนาสาธุน้ำเพิ่นเนาะแม่เนาะมือนี้ขอบคุณขอบคุณท่าคณะเจ้าภาพบุญหลายสายยาวบุญมาพลามีมือนี้เครือวันจันทร์กระจ่างฝากซื้อฝากเสียงไว้น้ำพี่น้องเนี่ยเด้อเด้อพ่อสงกาเด้อพี่เด้อพ่อเอิ้นพ่อดอกเอิ้นพี่ ตีโลดเด้อตีน้องโลด ตีเพื่อก่อแต่ว่าอย่ายอเพื่อทำลายนะคะฝากเป็นลูกเป็นหลานจากคนในเด้อป้าป้าทั้งนี้เด้อ ค่ะผิดตัวขออภัยผิดใจขอโทษเพิ่นก็ยังว่าบัณฑิตยอมรู้พลาดนักบาดยอมรู้โลงงคำยอมถูกบ่วงควายบักเต่ายอมตื่นไทยสีไปซ่ายังได้มนุษย์ยางนอกสองขาแม่นบ่พอสีไปซ่ายังได้มนุษย์ยางนอกสองขาตั้งแต่ควายไถนาสี่ขาก็ยังลมหาลังเถื่อหมูเจ้าคมเมียแล้วคมเมียแล้วขันแห้งลงก็ยังเป็นขันมือเขาบ่สนบ่มีเขาบ่อนไม้บ่อนไม้บ่มีเขาบ่อนไม้ โอ้เสียงแค้นก็ได้เนาะ ไหวอยู่ตีเดียวนี่ มันยังไหวอยู่ว่าสัน ไหวอยู่ ยังปิงปิงอยู่
บวชมาใหม่มันบ่เคยพอ
เอ้ยเนาะ เออหน้าเวทีกะห้าวห่าวไฟพยันผัวสุดยอดไปเลยขอบคุณขอบคุณทางคณะเจ้าภาพด้วยค่ะเด้อ อ่าเป็นบุญจำพ่อกันเนาะแม่เนาะบุญหลายจะได้พ่อบุญหน่อยบ่ได้เห็นมื้อนี้บุญมหากฐินบุญใหญ่มื้อนี้เคยวันจันทร์กระจ่างขอแขนปีกแขนหางน้ำแน่เด้อแม่เด้อทางคณะเจ้าภาพเนาะค่ะเนาะวันนี้เจ้าภาพใจใหญ่ใจสปอร์ตมีหมอลำกรอนประยุกต์ร่วมสมัยเอาใจทั้งสองก้ำสองฝ่ายค่ะพี่น้องห้าสิบแบ่งครึ่งใส่ถึกใจมือสุขุสุคนนางอยู่นี่ก็เป็นไปบ่ได้เนาะแม่เนาะเพราะว่านางอยู่นี่ร้อยคนก็ร้อยหัวใจได้ปาสงกรานต์ ร้อยคนก็ร้อยหัวใจมักไปคนละสิ่งละอย่างผู้ลังคนมักล่ำสันผู้ลังคนมักล่ำยาวผู้ลังคนมักขาวมักแดงมักเหลืองมักแหล่อันแนวกินก็คือกันเดิมย่าแม่มักบ่คือกันแม่นบ่แม่ผู้ลังคนมักลาบผู้ลังคนมักก้อยผู้ลังคนมักปนผู้ลังคนมักแกงจังผู้ลังคนมักเอาย่ามมือแรงเป็นหยัง
ป๋าป๋าที่ว่าผู้ใดรู้จักว่าเหมือนข่อยลืมชื่อละ
ป๋าเปมป๋าเปมแล้วกลับไปบุญไหนป๋าเปม
แม่นบ่
แมน
ป๋าเปรมค่อยไง
เออชิแมนอยู่ตีกันป๋าชงการกันง่ายคือกัน เออมีแต่ไฟพยันเมียเด้นี่ อืมสุดยอดค่ะขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพหลายๆเนาะมื้อนี้ อืม เอาอาจารย์นักดนตรีเสื้อซาว่าท่านการเอาเงาไปโลดให้พี่น้องได้ฟอดได้ยอดได้เอาบุญน้ำกันเนาะแม่เนาะอ่ามื้อนี้ถือว่ามาเอาบุญบุญตัวเดียวพูดได้ก็ตั้งหน้าตั้งตามาเอาพี่น้องมันใส่คู่กันบ่ล่ะเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีใครปัจแจกมันบ่แหกออกได้เปรียบคือไม้ผ่ากลางเปรียบคือเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กินเด้อแม่เด้อผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้เนาะค่ะเนาะบาปเป็นทุนบุญเป็นกำไร มื้อนี้พี่น้องได้กำไรบุญล้วนๆเอาเชิญค่ะป๋าเปรมป๋าสงกรานต์ ผู้ใดอีกก่อผู้หนึงน่ะป๋ายังก่อใส่หมวกเนี่ย ผู้เอาเงินยี่สิบบาทมาให้ขอบคุณหลายๆเด้อป๋าเด้อ อันนี้ก็ป๋าอีกผู้หนึง ขอบคุณค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อเอาป้อนเอาบุญน้ำกันค่ะพี่น้อง ต่อยอดบุญต่ออายุไปพร้อมเอานี่ว่าป๋าเปรมป๋ามารอเถอะ
สวัสดีพี่ไอ้เปรม <laughs> อันนี้ไอ้ข่อย แม่ข่อยบ้าน
แม่เจ้าที่แม่ข่อยคือกันตัว ขอบคุณค่ะสุขภาพแข็งแรงนะแม่เด้อเป็นหมโฮมไส้ของลูกของเต่าไปโดนโดมีอายุวันนะสุขภละนะคะ ขอเสียงเจ้าภาพดังๆเลยค่ะ สาธุได้บุญหลายๆได้เจ้าภาพเด้อบุญหนุนส่งขอให้รวยๆทุกคนทุกท่านนะคะ
นี่ล่ะ อันนี้เพิ่นมาฟังลำซื่อๆเจ้าภาพบ่ทันได้มาให้รางวัล ตัวเจ้าภาพมาบ่ต้องพูด
นะสักครู่เพิ่นมารอบนึงแล้วเจ้าบ่อยู่ เอามันมวนน้ำกันกับพี่น้อง ถือว่ามาเอาบุญเนาะค่ะเนาะบุญตัวเดียวผู้ใดก็ตั้งหน้าตั้งตามาเอามันจะได้คู่กันบ่ละแม่เพิ่นมาบุญบุญนี่บ่มีไผปันแยกมันบ่แหกออกได้เปรียบคือไม่พากลางเปรียบคือเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มเนาะแม่เนาะมันบ่ไปอิ่มท้องเขานั้นผู้ว่ากินคำว่าบุญบุญนี่มันบ่สุดบ่สิ้นลงแก่ดอกคนใด คือมื้อนี้ทางคณะเจ้าภาพสร้างน้ำทำบุญลงไปกับเพื่อหวังเต็มที่บุญที่ทำวันนี้พากันหูแล้วบ่รอถ้าฟังเด้อพี่น้องหมอลำสิเว้าแม่นสู่ฟังเด้อผู้ลายกที่สองอาจารย์วิทยาเราคอยสิยาวเรื่องบาปเรื่องบุญสู่พี่น้องฟัง เอาอันนี้ลำลำนี้ลำแล้วในเมเดเดที่สัวหาได้สัวหานั่นกับพอดีหาได้ดีหานั่นกับสัวกับสัวโอเดโอโนพี่น้องเอ้ยยะเอ้ยเอ้ยยะเอ้ยเอ้ยยะเอ้ยเอ้ยเด้อลุงเด้อโอ้หมอแค้นสวน เพิ่นมาเพิ่นบ่ได้พ่อโดน หลงกินได้หลงกินได้ เอาฮอนแม่ฮอนขอเสียงคนไม่กลัวผัวหน่อยเร็ว นี่แต่ฝ่ายบ่ญาติผัวประเภทผัวบ่ญาติผัวมาเตะมุ้ยผัวเบิ่งอย่างเดียวมื้อนี้ ผู้ใดฟ้อนซอยหมอลำงวดสิมาให้ถึกเลขเด้อ รางวัลที่หนึ่งเด้อแม่เด้อสาธุ โอ้ยเจ้าภาพมันใจดีแต่แจกติ แจกที่ผู้ฟ้อนหน้าเวทีพร้อมสาธุสาธุ มาแล้วคุณแม่เจ้าภาพแสนสวย อ้าวอันนี้พ่อข้าแล้วพ่อข้าทั้งสันจอดป่อนนำพ่อข้าทั้งสันจอดป่อนนำมาบอกแค่ไหนจำหุ่มเต่าเบาไปละหุ้ยเอวจะได้ย้อนใส่จังว่าเอวเจ้าได้ให้ย้อนใส่จังว่าให้มันเป็นสร้างสะ สร้างสะ สร้างสะสร้างสะสร้างสะโอ้ย ยักเถือบยังบ่เถือบคักเถือบนี่ ขอบคุณเจ้าภาพค่ะให้มาลอยนึงขึ้นไปลอยล้านพันล้านเด้อแม่เด้อให้ร่ำรวยเจริญเจริญรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะคะอาจารย์นักดนตรีน้ำเด้อแม่เด้อ เอาเด้าดีๆหมอแค้นสวนบัดนี้ได้เงินแล้ว สร้างสารกรมกันนั่นจะเอามาบ่ฟังริมหานริมหานสนใจแน่บ่แฟนบ่รอข้างงานภาษาจ้องบ่ตาผู้นางอยู่นั่นนานั่นนาอย่าโอมคือหลายสมใสพันจันแล้วแม่นแฟนไปนอขออย่าเว้าจักขึ้นเด้อพี่ขออย่าเว้าจักขึ้นเด้อพี่เมนสายมือนี้ ใจน้องมากหลาย เอาฮอนแม่ฮอน พี่ชายไม่แค นหรือยังเฮ้ยพี่ชายมีแฟนหรือยังน้องเป็นมาครั้งแรกตอนสบตามันปวดอุราเมื่อมองเห็นเธอน้องเมื่อเฝ้ามองต้องใจน้องเมื่อเฝ้ามองต้องใจแล้วทำไมพี่จะไม่มองมา วอนพี่มาจองเถอะนะ วอนพี่มาจองเถอะนะพี่จะสาวหมอลำยังวางรักพี่น้องยอมเปิดหนทางรักพี่น้องยอมเปิดหนทางไม่ให้พี่วาง มาจับรอกนะ เมื่อยไปพอเมื่อยไปยังไม่เมื่อยสุดยอด โอ้แข็งแรงตัวนี้ ปลาสงกรานต์เฮา อ่าสู้ๆนะคะหน้าเวที น้องเป็นหมอลำน้องเป็นหมอลำไม่เคยจะนำหรอกนะพี่จ๋า รีบหาผู้ใหญ่มา รีบหาผู้ใหญ่มาเพื่อทำสัญญาส่วนเรื่องราคา น้องไม่ เอา สนไหมเจ้าสาวมาทำสนบ่สนไหมเจ้าสาวมาทำสนบ่สิลำโลไทยสามได้หอมซองไอ้ฮักน้องบ่ต้องห่วงแนวใดไว้ไปหาทำเวียกงานการสร้างนางสิไปลำลองไปลำลองหามาให้พี่ว่าแต่ทางไปพี่ใจมันซื่อตรงบอกคนคงมีไม่ใจสองบอกคนคงมีไม่ใจสองให้ประคองความรักฮักเดียวเพียงหนองรีบจองนะจ๊ะคนดีรีบจองนะจ๊ะคนดีใจพี่สี่ห้องหัวใจ ไว้รีบไว้นะ ไว้รีบไว้สมัยหัวใจไม่ช้ำพี่ชายอย่าหาว่าใจดำเด้อพี่ชายอย่าหาว่าใจดำเข้าลงจากน้ำมันสี่ห้องหัวใจ หากใครได้ยินเสียงลำหากใครได้ยินเสียงลำรีบนำบัตรประจำตัวไม่ต้องกลัวเงินทองค่ารองของมันเพียงแต่ภาษาสนประกันเพียงแต่ภาษาสนประกันเงินทองของมันไม่สำคัญอะไรเงินทองของมันไม่สำคัญอะไร โอ้ยผู้บ่าวข่อยคือนางกอดเขาเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยยิ้มออกมายิ้มงามแต่ ยิ้มบอกแขววองวานปกตูโขงวัดบ้านเฮา มีอดคิมหลอกนมอนุญาตบาทครับ ยิ้มหวานจังเลยค่ะปาค่ะ สงสัยเราเมื่อยตลอดแห่แล้ว ไม่ว่าเจ้าจะเป็นไผไม่ว่าเจ้าจะเป็นไผนะสนใจให้เร็วไวหน่อยนะ หากสนเชิญมาไม่เกี่ยงหรอกนะค่าดองค่าต้องการอยากสองน้องรับรองด้วยใจจริงๆด้วยเกียรติของลูกผู้หญิงน้องขอรักจริงไม่มีเปลี่ยนแปลงขอรักจริงไม่มีเปลี่ยนแปลงท่านรักกันจริงแท้รักกันได้ละแม่นจริงแท้อย่าแช่แช่ต้องแน่เด้อพี่เอากับสาวหมอลำบูนี่กับสาวเครือวันน้องนี่สิพาพี่เบิกสาวบันฉันได้เป็นเราผัวเมียเปรียบปันได้เป็นเราผัวเมียเปรี ปันข้ามพึ่งพระจันทร์ส่วนไอ้ายดูตืมเอาให้ลืมหลับพะลุงแม่ปันแม่ป่าไอ้แม่ป่าแม่ป่า เป็นป่าแม่นเขาเคิงแก้มเบิ่งซึ้งใจทั้งน้องบ่แก้มเบิ่งซึ้งใจทั้งน้องบ่พระโสนจะรอให้จองไว้จองไว้จองไว้ ให้จองไว้ ขอเสียงผู้สิรวยงวดสิมาแน่ค่ะ สุดยอดเยี่ยมจริงๆสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่เด้อ โอ้ยกันหูจักว่าบ้านเฮามักบ่จังซี่ข่อยมาแตะมือว่านแล้วล่ะ มาพ่อเพิ่นเฮียอยู่นี่ม้วนม้วนสุดยอดไปเลยสาวสวย เอาเด้าเข้าไปไอ้พี่หมอแคน หมอแคนสวนเอลซิง เริ่มเดาแยะเดาแย่นไปตะยงนี่โลดมีหน้าที่อมเต่ากับเดาดากแต่ว่าอย่ามาเดาข้างหน้ามันสียามพุ่นน่ะหน้าเวทีมีแต่คนสวยๆไปประหยัดหัว อ้าววันนี้ในวันนี้ในวันนี้สาวมาลำเดินเที่ยวในวันนี้สาวมาลำเดินเที่ยวมาเดียวเดียวไปใหญ่หลายบาทผ่านดูกีหอสู่ย่ำเดียวสันจนอรสันหัวใจเราไปปันนาสู่ดูได้ตัดสถานท้องที่หาไม่มีจะรักปัจจัยสมฤทัยจะรักสักคนแล้วว่าสนหรือไม่คนใดจะซื้อสนหรือไม่คนใดจะซื้อมีบ่หือนาหานมีบ่ผู้สน เอาเบิ้งลีลาบ่แคนสวน ยังดีคือเก่าเนาะแม่เนาะเยี่ยมเหมือนเดิม โอ้ยเนาะจะเป็นถือทหาร หาเขียนบ่รับรองได้บ่นี่เด้อ มาห่านเจ้าของจะเด้อ เออ ถึงจะเราก็คนเหมือนกันถึงจะเราก็คนเหมือนกันแล้วหัวใจรักมาเล่าผูกพันแน่นอนไม่หลอกไม่ละอ่อนใจรักเดียวขอเที่ยวเป็นแฟนประจำเด้อขอเที่ยวเป็นแฟนประจำว่าแต่อย่าทำให้น้องรักกำอย่าคิดอย่าทำให้จำจากจร โอ้ ได้หมอลำผู้ใส่มาใหม่พอ รูปรอรูปรอ
มันรอได้พอมันตัว
แมนบ่ล่ะ รอทางไหนรอได้ทางไหน
นี่แหละเป่าเชี่ยนอยู่นี่แหละรอทางสูง
รอทางสูง สูงบ่เสมอกันดิ ขอวันนี้ลีคุณพี่ขอวันนี้ลีเด้อพี่จนเรามีทางน้องมาเยี่ยม รักเดียวนี่นะเป็นแต่น้องแต่น้องผู้แต่น้องแต่น้องจนเท่ากะทางตายมีเมียไล่คนรวยอะไรคนละใจนางบอกกะเสียงมีเมียไล่ขัดนิสัยบ่ ตียงนางดองแห่งบ่คนหน้าคนใหม่บ่ไหนนะคนใหม่แล้วบ่ไหนนะไปหาเงินมาแต่งดองน้องไปหาเงินมาแต่งดองน้องดองน้องดองน้องแต่งดองน้องเมื่อยไปแม่ถ้ายังไม่เมื่อยขอเสียงหน่อย ปาดมาสู่คักแน่แต่มือเว้นกะหาสมองว่าสั่นรถแห่ เยี่ยมจริงๆแม่นบ่อ้อมบ้านอีกมือโถสุดยอดสุดยอด เออเอาบุญสักวันเนาะแล้วบุญบุญละจังค่อยเมีย ลูกสาวหอยกระไดเนาะ
ห้ามร้องเด้อห้ามร้อง ห้ามร้องเดียนเพ็ญกับสาธิต เขาประกาศมาบางแรงหมื่นหา ถ้ามีเงินหมื่นหาลองรถ ไอ้บอกว่า เขาว่าบางแรงเขาบอกมาแล้ว เมื่อกูหยิบบัตรนี่ กูเช็ดเส้นสอยบางกันหน้าไป ไว้ผู้ใดสอยน้ำไข่นะ
ยาวอย่างเดียวยาวอย่างเดียว เอายาวจ้านักดนตรี แสงนภาสองฟ้าสีนวลละเอ็นสองวันละส่งใจไม่ปองแฟนของน้องใจเดียวมันแก่นแฟนของน้องใจเดียวมันแก่นไม่แทนส่งให้คงได้ดังไม้ถึงชาจะจนแสนจนถึงชาจะจนแสนจนละหัวใจไม่จนละเป็นคนมั่นคงถ้าหากตะลงจะไม่ลายใจ น้องไม่ต้องการคนรวยนะน้อยไม่ต้องการคนรวยถ้าหากจะรวยก็ค่อยรวยค่อยรวย น้ำใจมันคงเอาโชว์เอวมาแค่ชวน ไว้เสี่ยวไว้เสี่ยว ตกลงบ่กงบ่เบี้ยวตกลงบ่กงบ่เบี้ยวหักเดียวใจเดียวบ่เบี้ยวห่างมองไปมั่งนะให้เป็นบ่ห่างให้ชาวบ้านเพิ่นก้าวควันควันจะลาพี่ควายหรือไรควันจะลาพี่ควายหรือไรหรือคุณจะเศร้านั่งซึมทำไมคุณจะเศร้าโศกซึมทำไมตนกตาใจอะไรสมปองของห้องน้องตึงแต่ดีสองสองเต้าตึงแต่ดีลูกสวนก็มีตกโอ้ยนี่ก็มีของดีหมดเลยจากผู้ใดอยู่เพิ่นบนมือเพิ่นจะอยู่กันเอง อย่าไปว่าเขาอย่าไปว่าเขามือเจ้านั่นล่ะ บอกเคยให้ไปลองเล่นบอกเคยให้ไปมาเล่นท่านเด่นสองน้องกระเทือยานแต่ลงนี่ละแม่นทั้งเมื่อยานแต่คุณนี่ละแม่นสู่มือเดี๋ยวมืออยู่ว่าเศร้าหอหน้าสู่คำละนอนคำนี่นา สู่คำนอนคำนี่นาลูกเคยหนองบัวสบายนะลูกเคยหนองบัวสบายนะบ่เอาราคาค่าดองซ้ำดองซ้ำดองซ้ำค่าดองซ้ำ สาวน้องบัวลำพูนะแม่นะฝากซื้อฝากเสียงไปน้ำพี่น้องบ้านโนนซาดของเฮาเนาะค่ะเนาะพี่ตกขออภัยผิดใจขอโทษนะคะเครือวันจันทร์กระจ่างเด้อสองคำสั้นๆเครือวันจันทร์กระจ่างเด้อค่ะเด้อเถาวันกลิ่นหอมฝากเป็นจันทร์ในใจพี่น้องตลอดไปเด้อเอาเต้ยไว้พรเจ้าภาพเต้ยไว้พรพี่น้องบัดนี้หามุงป มองลง ยกแหลกขึ้นพุละหานาทีสิบนาทีสักวันเนาะแม่เนาะ ล่องเครื่องล่องไม่ ล่องเบิ่งหัวเครื่องหน้าเวทีสีฟ้อนซอยหมอลำหลายบอพอมือนี้มีหมอลำใหญ่อยู่ข้างพุ่นแต่ว่ามือนี้พี่น้องหน้าเวทีก็หลายหลาย ขอบคุณขอบคุณหลายเด้อพ่อเด้อเด้อป่าเด้อ ป่าสงกรานต์ป่าเปรม ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะแรงเชียร์แรงใจแรงศรัทธาด้านหน้าเวทีนะคะ นี่ฉันจะขอไว้พรนี่ฉันจะขอไว้พรจะขอวิงวอนเทพไทยขอให้สมหรือไทยที่ท่านมาให้คำบอกขอให้มีเงินทองทรัพย์สินนางนองเข้ามากล้นเทพเจ้าช่วยดลให้ทุกๆคนละจงมีพลังทุกๆคนละจงมีพลัง อ้าวฟังเอาฟังฟังฟังพรเด้อพ่อเด้อ อ้าวฟังเอาฟังฟังฟังพร อ้าวฟังเอาฟังฟังฟังพรฟังหมอลำก่อนแถมพรส่งมา ทุกท่านปราศจากโลคานะทุกท่านปราศจากโลคาสมปรารถนาด้วยกันทุกคนสมปรารถนา ด้วยกันทุกคนสมปรารถนาทุกอย่างเด้อพ่อเด้อ ทุกคนมารวมทุกคนมารวมพบกันลาแม่นปั่นบอลขอไว้พรให้ทุกทุกท่านไว้พรให้ทุกทุกท่านอายุยืนมัน แม่นสู่คน อายุมั่นขวัญยืนทุกคนทุกท่านนะคะ เจ้าภาพสดชื่นสมหวังเจ้าภาพสดชื่นสมหวังขอเสียงเจ้าภาพดังๆอีกนะคะ สาธุสดชื่นและสมหวังดังใจปรารถนาได้เจ้าค่ะเด้อร่ำรวยร่ำรวย เจ้าภาพสดชื่นสมหวัง ทุกท่านสดชื่นสมหวังเจ้าภาพสดชื่นสมหวังสุขขังพลังทั่วกันให้สุขีทุกวันให้ท่านสุขวันเรื่อรมหายจากความระทมให้รักนั้นสมเหมือนดังใจปองขอให้พี่และน้องอย่าได้มองทางกายและใจอย่าได้มองทางกายและใจ นึกสิ่งใด นึกสิ่งใดให้สมน้ำใจเจ้าภาพไม่ปองนึกสิ่งใดให้สมน้ำใจของท่านไม่ปองให้ทลามั่งมีเงินทองเด้อให้ทลามั่งมีเงินทองทรัพย์สินนางนองทุกวันทุกวี่ให้เป็นเศรษฐีร่ำรวยทุกคนให้เป็นเศรษฐีเด้อรวยแล้วรวยอีกนะคะ ให้เป็นเศรษฐีร่ำรวยทุกคน ขอเสียงผู้สิรวยไปข้างหน้าแน่ สาธุรวยแล้วรวยอีกนะคะรวยสุขภาพแข็งแรงรวยเงินรวยทองรวยการรวยงานรวยทุกอย่างเลยนะคะสาธุ อย่าโจรอย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าโจรอย่าเจ็บอย่าไข้ ค่อยๆให้ไรนี่ห่างให้เราค้าสู่คนเดือดทานได้เงินล้านใส่กระเป๋ามีเงินล้านใส่กระเป๋าดอกนี้นะละคนไทยนี่นะ นี่นะละคนไทยนะให้ให้เราค้าสู่คนเดือ ให้อยู่ดีมีชัย ให้รวยรวย หัวสิมาถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อสู่คนเด้อ อย่าลืมหกสองสองหกเด้อ ซื้อมาแล้ววังแรงสะดอกว่าเอาบุญให้พี่น้องนำ สาธุสาธุ ละนาผู้นวลในนี่นา ละนาผู้นวลในนี่นาละนาผู้นวลนวลนาละนาผู้นวลนวลนา นานวลในเอ้ยผู้เอ้ยไปหน้าไปหาก่อนมาต่อเลยไปหน้าไปหาก่อนมาต่อละนอหาในสิลงไหวก่อนสาสีหน้านวลแขนสวดไว้ก่อนเท่านี้ เอาปรบมือให้เจ้าของแน่ค่ะสวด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 ผู้นั่งเป็นแรงแช่แรงใจผู้เต้นซอยพร้อมขอบคุณป่าสงกรานต์เด้อขอบคุณพี่น้อง